ทุกคนดูนี่ ผมไม่ได้หมายถึงตังค์ที่ผมจะต้องใช้จนถึงสิ้นเดือนนะ แต่ผมหมายถึงอันนี้ GPS ติดตาม คือ GPS แบบเนี้ยมันใช้ดีมากเลยทุกคน ผมก็จะใส่ไว้กับพวงกุญแจบ้าง หรือว่าจะซ่อนไว้ในกระเป๋าสตางค์บ้าง ข้อดีของมันก็คือสะดวกง่ายแบตเตอรี่อยู่ได้นาน แต่ข้อสังเกตอยู่อย่างนึงที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือมันหนาครับ นี่ก็ประมาณสัก ห้า มิลได้นะ เวลาที่เราเอาซ่อนเข้าไปในกระเป๋าสตางค์เนี่ย คือมันทำให้กระเป๋าสตางค์เนี่ยหนามากขึ้น แต่ผมเพิ่งไปสั่ง GPS แบบใหม่มาทุกคนเป็นของ Ugreen อันนี้เป็นแบบ การ์ด ความดีงามของเขาคือมันบางมากครับทุกคนแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด มิลเท่านั้นเอง มันเลยเหมาะกับการซ่อนไว้ในกระเป๋าสตางค์สุดๆ นี่ลองมาเทียบกับแบบพวงกุญแจนี่คือคนละเรื่อง ถ้าจะให้เห็นภาพนะครับผมว่ามันก็หนาประมาณสักบัตรเครดิตสองใบได้ เวลาที่เราไปใส่ในกระเป๋าสตางค์มันก็จะแลดูกลมกลืน แล้วก็ไม่ทำให้กระเป๋าเนี่ยหนาขึ้นเกินความจำเป็นด้วย และแน่นอนครับเราไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนถ่านนาฬิกาเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นแบบชาร์จแบต เวลาชาร์จแบตก็แปะลงไปแบบนี้ครับ เป็นแบบแม่เหล็ก ก่อนที่มันจะหมดเนี่ยมันจะมีแจ้งเตือนด้วย วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ กดถูกใจคลิปนี้ก่อน ตัวนี้ก็ใช้ได้กับ iPhone นะครับ ไปที่แอปไฟไม้กดที่ปุ่มของการ์ดสัก สองถึงสาม วิจะมีเสียง กดเครื่องหมายบวกเพิ่มสิ่งของอื่น ทีนี้เขาก็จะค้นหากันแป๊บหนึ่งครับ พอมันเจอแล้วก็ตั้งชื่ออุปกรณ์ เลือกไอคอนได้ด้วย แค่นี้ก็พร้อมใช้งานเลยครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผม Takreview ไปก่อนเลยครับ บ๊ายบาย